สวัสดีครับกับผมสิบตำรวจตรีอภิวัฒน์ อินไชยา รหัสนักศึกษา หกแปดห้าสองสามห้าศูนย์สองศูนย์ห้าเก้า นายจ้างตามกฎหมายเรื่องละเมิดนั้นหมายความว่า ผู้ที่ตกลงจ้างทำงานและจ่ายค่าจ้างให้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นายจ้างต้องร่วมรับผิดกับลูกจ้างต่อความเสียหายที่เกิดขึ้น จากการละเมิดในทางการจ้าง ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่สองห้า ซึ่งหมายถึงการกระทำที่อยู่ในขอบเขตการทำงาน แม้ลูกจ้างจะประมาทก็ตาม แล้วก็ยังมีที่นายจ้างอาจไม่ต้องรับผิดหากเป็นการกระทำส่วนตัวของลูกจ้าง เช่นตัวอย่างพนักงานส่งของขับรถชนในเวลาทำงานถือว่าอยู่ในการจ้าง นายจ้างต้องรับผิด แต่ถ้านอกเวลานายจ้าง นายจ้างก็ไม่ต้องรับผิดในเหตุการณ์นั้นๆ ตัวอย่าง นายดำเป็นลูกจ้างของนายเขียว เจ้าของร้านส่งปุ๋ย วันหนึ่งนายเขียวสั่งให้นายดำขับรถไปส่งปุ๋ยให้ลูกค้า โดยนายดำขับรถโดยประมาททำให้ถุงปุ๋ยหล่นจากท้ายรถไปโดนมอเตอร์ไซค์ของนายขาวทำให้ได้รับบาดเจ็บ ดังนั้นนายเขียวต้องร่วมรับผิดตามมาตรา สี่สองห้า เพราะเป็นการกระทำของนายดำลูกจ้างเป็นละเมิดต่อบุคคลอื่น ตามมาตรา สี่สองห้า ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่ว่า นายจ้างต้องร่วมรับผิดกับลูกจ้างในผลแห่งละเมิดซึ่งลูกจ้างได้กระทำไปในทางการที่จ้างนั้น